สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้พามาเยี่ยมค่ายบั้งไฟผู้พันตึง ต้นที่ผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือต้นเสียวครับ ถามว่าค่ายบั้งไฟผู้พันตึงนี่อยู่ไส ก็อยู่หมู่ที่ 8 บ้านโพธิ์ศรี ตำบลสระแก้ว อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เฮ็ดบั้งไฟมาหลายปี อันนี้ต้นเสียวครับ เป็นต้นไม้ที่เอาไปเฮ็ดถ่านบั้งไฟ ฝั่งนี้คือถ่านบั้งไฟที่เพิ่นแปรรูปต้นเสียวมาแล้ว ปลูกเองตัดเองใช้เอง ก็ตากแห้งไว้ ตากอยู่ดนปานใดครับยายตึง ประมาณ 10 กว่ามื้อครับ พอตากแห้งเสร็จสรรพเรียบร้อย พุ้นแล้วครับ บาดที่นี่เผาครับ เผาถ่าน พาไปเบิ่งกระบวนการเผาถ่าน ท่านผู้พัน <laughs> เจ้าของค่าย ฉายาเพิ่นครับ ผู้พันตึง <laughs> ประสบการณ์การเฮ็ดบั้งไฟกะเฮ็ดมาแต่น้อยเนาะยายตึงเนาะ ครับ อันนี้คือถ่านที่เพิ่นตากแห้งไว้แล้ว 10 กว่ามื้อ ตากเสร็จสรรพเรียบร้อย ขั้นตอนแรกนะครับนี่ ขั้นตอนแรกในการเฮ็ดบั้งไฟก็คือ เก็บถ่านเผาถ่าน เสร็จแล้วกระบวนการเผาถ่านของค่ายผู้พันตึงเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับ ใส่ท่อซีเมนต์หมู่ 120 ความกว้างนะครับ รัศมี 120 ประมาณนี้นะครับ ก็เอา <coughs> ไม้ที่เพิ่นผ่าแล้ว ผ่าเป็นซี่ๆ ซี่ๆ ตัดแล้วก็มาผ่าแล้วก็ตาก เสร็จแล้วก็หอบมาใส่ หอบใส่แล้วบ่ยายตึง ครับ หอบใส่เลยครับนี่ครับ ฮ้อนบ่เป็นครับ เพราะว่าบ่ใส่เสื้อ <laughs> แดดก็ส่ำนี่ ฝนก็ส่ำนี่ อยู่ส่ำนี่แหละครับ <laughs> ผมก็เป็นลูกเป็นหลานเพิ่น เห็นเพิ่นมาแต่น้อย มันก็อยู่ส่ำนี่แหละ ยังแข็งแรงอยู่ครับ <laughs> ก็ใส่เผา เผาครับ เผาเสร็จสรรพเรียบร้อย เย็นแล้ว เอาออกใส่กระสอบไว้ พร้อมไปบด แล้วก็พร้อมไปผสมกับดินประสิว บ้านเฮาเอิ้นขี้เกียจครับ ลังละเท่าไหร่ยายตึงทุกมื้อขี้เกียจปีนี้
1,300 ครับ
ฮะ 1,300 คันหาค่าบั้งไฟเพิ่นขึ้นอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจมันก็ขึ้นนำ <laughs> นี่ครับนี่ เผา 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 แดดปานใดก็เผาอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ยามเว็นก็เผาอยู่จั่งซี้ เสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิหาหางบ่ยายตึง หาหาง อบหาง เหลาหาง มีขั้นตอนเฮ็ดบั้งไฟใหญ่ๆ อยู่สี่ห้าขั้นตอน มื้อนี้คลิปนี้นำเรียนนำเสนอขั้นตอนแรก <coughs> สิได้จักสอบเนี่ยถึงอัดเต็มนี่
เต็มนี่สิได้เก้าสอบ
เก้าสอบ
แม่น
โอ้ ขุดลงไปข้างล่างนำแม่นบ่นี่ ลึกลงไปนำแม่นบ่
บ่ครับ เอาเพียง
เอาเสมอดิน
เสมอดินเลย
อ๋อ เพิ่นเผาแล้วก็สิ จักมื้อได้เก้าสอบนี่ เผามื้อเดียวบ่
เผามื้อเดียวครับ เผาแต่ยามมื้อเช้านี่ล่ะ
เผาแต่ยามมื้อเช้า ยามเว็นมันฮ้อนหลายเนาะ
แม่น
เออ ฮ้อนหลาย
เตาหนึ่งนี่แหละ เตาหนึ่งได้เก้าสอบ
เก้าสอบ บาดในเก้าสอบนี่ ไปผสมกับขี้เกียจตามอัตราส่วนเนาะ เดี๋ยวสิมาขออนุญาต
แม่นครับ
ผู้พันตึงเจ้าของค่ายเพิ่นอัดคลิปเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ว่าบั้งไฟที่เอาไปจุดถวายก็ดี จุดเป็นประเพณีก็ดี หรืออื่นๆก็ดีนี่ ขั้นตอนในการเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็เป็นค่ายของบ้านโพธิ์ศรีครับ อยู่มาโดน ฝีมือประสบการณ์เพียบครับ เดินสายหาจูดให้พี่ให้น้องทั่วราชอาณาจักร สนใจเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ใดยายตึง
093
093
602
602
4933
4933 นะครับ ผู้พันตึงค่ายเรา เน้นบั้งไฟขนาดใดก็ยายตึง
ท่อ 2 ท่อ 3 นี่ละ
ท่อ 2 ท่อ 3 ท่อหลายๆ ได้ท่อ ได้ทุกท่อครับ ว่าแต่มีออเดอร์ ว่าแต่มีสั่งมา ได้ทุกอย่างครับ เฮ็ดอย่างประณีต เพราะว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเองครับ บางหม่องนี่อาจารย์เพิ่นนั่งเบิ่งแหน่ แต่ว่าอยู่นี่ผมใช้คำว่าอาจารย์เนาะ อาจารย์บั้งไฟ สูตรบั้งไฟสมัยดั้งเดิมของตำบลสระแก้วนี่ เป็นเปิงเป็นประเพณีของตำบลสระแก้วนี่ ก็คือช่างบั้งไฟ ส่วนใหญ่ก็สิออกจากพื้นที่นี่แหละครับ มีประวัติมีความเป็นมา เอาขอบคุณหลายๆเด้อยายตึงเด้อ
ครับผม
ให้ลู่ให้ล่วง ให้มันหมานปีนี้
ครับผม
ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ได้เวลาหลายๆ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ออกจบกับควันนี่แหละครับ นี่กำลังควันพอดี